Galaxy S23 FE จอ AMOLED 6.4 นิ้ว กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซลมี OIS ชาร์จเร็ว 25 วัตต์ มาดูว่าตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เราไปกันแบบเร็วๆนะครับ เน้นเฉพาะจุดเด่นจุดที่น่าสนใจจุดที่หลายคนสงสัยกันเลยนะครับผม มาเริ่มกันเลย หน้าจอกันเลยนะครับ อย่างแรกคือตัวนี้นะครับ เป็นซีรีส์เดียวกับ S23 ใช่ไหมครับ เป็นตัวระดับท็อป แต่เปิดหน้าจอขึ้นมาจะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยขอบเขาจะค่อนข้างหนาหน่อยนะครับ แล้วเขาก็จะมีตัว chin นะครับ ตัวคางเนี่ยแบบโอ้ยิ่งใหญ่พอสมควรเลยนะครับอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะครับกับซีรีส์เรือธงที่มีขอบหนา แต่ว่าเขามีสิ่งที่มาชดเชยกับส่วนนี้ก็คือสเปคของหน้าจอนะ คือตัวนี้เขาใช้หน้าจอชนิด Dynamic AMOLED 2X นะ ซึ่งชื่อนี้เป็นหน้าจอที่เขาใช้กับซีรีส์ S23 เหมือนกัน สเปคคือระดับเดียวกันเลยนะครับ Refresh Rate 120 Hz แสดงผล HDR 10 Plus ได้ด้วยนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 1080p จุดที่ต่างกันจริงๆ ก็คือตัว brightness ตัวความสว่างสูงสุดที่เขาทำได้นะครับ ตัวนี้ S23 FE ครับเขาทำอยู่ที่ 1450 nits นะครับ ในขณะที่ตัว S23 ธรรมดานะครับก็อยู่ที่ 1,750 nits นะครับ แต่ถ้าเทียบต้องบอกว่าเป็นมือถือที่หน้าจอดีมากๆ 1 ตัวนะครับ การแสดงผลสีสันต่างๆ สมชื่อ Samsung ครับ จุดต่อมาคือเรื่องกล้องนะครับ อันนี้ผมยกให้เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับ มาดูsetup กล้องกันก่อน กล้องเขามาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับ แล้วก็มีกันสั่น OIS ด้วย ตัวนี้กล้องหลักเป็นกล้องเดียวกับ S23 แล้วก็ S23 Plus เลย เป็นตัวเดียวกันเป๊ะๆนะครับผม ตัวที่ 2 เป็นตัวกล้อง Optical Zoom 3 เท่า เช่นเดียวกันกับ S23 แต่ว่าเซ็นเซอร์จะเป็นคนละตัวกัน ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ 8 ล้านพิกเซล f 2.4 นะครับ และตัวสุดท้ายจะเป็นตัวกล้องมุมกว้างนะครับ ตัวเดียวกับซีรีส์ S23 เลยก็คือเป็น 12 ล้านพิกเซล f 2.2 นะครับ ก็เรียกว่าคุณได้กล้องที่มีประสิทธิภาพระดับเดียวกับตัวเรือธงนะครับ มาอยู่กับในรุ่นกลางนั่นเองนะครับผม ถามว่าแล้วกล้อง Samsung เนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรนะครับ อย่างแรกที่ผมยกให้เลยคือเรื่องการตัดขอบของเขาเวลาคุณถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ กล้อง Samsung เป็นกล้องที่ตัดภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ฉลาดมากๆ แล้วก็มีความแม่นยำสูง แล้วก็ภาพที่ออกมาค่อนข้างที่จะเนียนสวยงามดูไม่ค่อยหลอกตานะครับ อันนี้ก็ถ่ายอาหารนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาสามารถตัดขอบตามตัวอาหารนะครับ ตัวหนังไก่แล้วก็ตัวส้อมได้แบบเป๊ะๆเลยนะครับ อาหารต่างๆนี่ตัดได้เลยนะครับ ตัวแก้วนะครับ แก้วใสนะครับก็ยังสามารถแบ่งได้นะว่าตรงไหนคือตรงแก้วตรงไหนจะเป็น background พวกหลอดเนี่ยไม่ต้องห่วงเก็บมาได้หมดนะครับไม่มีการหลอดขาดใด ๆ อันนี้เป็นของยากหน่อยนะครับก็คือถ่ายแหวนนะครับที่ส่องไปตรงกลางก็จะเห็นว่าตัดแบบค่อนข้างจะดีนะครับเพี้ยนแบบน้อยมากๆ แล้วตรงที่เพี้ยนต้องบอกมันดูยากมากๆด้วยนะครับมองด้วยตาเปล่าอย่างสังเกตยากเลย อีกจุดหนึ่งคือกล้องหน้าของเขานะครับ กล้องหน้าตัวนี้ 10 ล้านพิกเซล f 2.4 จุดเด่นเขาคือสามารถถ่ายวิดีโอ 4K ได้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่ามือถือในระดับราคานี้ที่ถ่ายวิดีโอ 4K ได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังมันหายากจริงๆนะ ตัวนี้คือตัวจบนะครับ
สวัสดีครับ อันนี้เรามาทดสอบกล้องหน้าของ Samsung Galaxy S23 FE นะครับ อันนี้ผมก็อัดด้วยความละเอียดเป็นตัว 4K 60 fps นะครับ ซึ่งภาพออกมาจะไม่ใช่นะ เพราะว่ามันต้องปรับตามคลิปโดยรวมนะครับ ผมอัดโดยใช้ไมค์ของเครื่องนะครับ ถึงผมจะใส่หูฟังอยู่เนี่ย แต่หูฟังไม่ได้เชื่อมกับมือถือนะครับ คือเชื่อมกับเครื่องอื่นอยู่นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็มาให้ฟังว่าตัวไมค์ของตัว Galaxy S23 FE เป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็เรื่องพวกแบบ การสั่นกล้องหน้านะครับ ว่าออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นยังไงก็ลองแบบคอมเมนต์กันมาบอกกันได้นะครับ
อีกจุดที่ชอบก็คือตัวโหมดถ่ายภาพต่างๆเขาเนี่ยค่อนข้างครบครัน แล้วเขามีตัวโหมด Pro Video มาด้วยนะครับ จุดเด่น Pro Video เนี่ยเขาไม่ใช่แค่การปรับ ตั้งค่าต่างๆในอิสระนะเขาจะมีตัวปรับไมค์ได้ด้วยนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้ไมค์ตัวเครื่องไมค์จาก USB นะ สมมุติเรามีไมค์ภายนอกต่อปุ๊บได้เลย ไมค์จากบลูทูธก็ได้นะครับ ก็คือสมมุติเราเป็นไมค์บลูทูธหรือใช้หูฟังบลูทูธเนี่ย ก็ใช้ได้ และที่ชอบสุดคือเขามีตัว BT Mix นะครับ ก็คือ mix เสียงที่ได้จากไมค์ของตัวเครื่องแล้วก็ไมค์บลูทูธนะครับ เราจะได้เสียงที่เก็บเสียงสภาพแวดล้อมได้โดยที่เสียงพูดของเราชัดด้วยนะครับ อันนี้ดีมากๆ คนที่เป็นสาย vlog นะครับ หรือต้องการถ่ายมือถือที่ไปถ่ายวิดีโอ ตัวนี้คือตอบโจทย์ แล้วก็ตัวกันสั่นที่เราได้ระดับเดียวกับมือถือระดับเรือธงของ Samsung ซึ่งอันนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าถ่ายวิดีโอดีกันสั่นดีจบในตัวเดียวนะครับผม นี้ดีมาก ถามว่าระหว่างตัว S23 FE กับตัวนี้คือ S23 Plus นะครับ กล้อง มันมีอะไรแตกต่างกันไหมเรื่องซอฟต์แวร์นะ ไม่ใช่เรื่องฮาร์ดแวร์ ที่เห็นเลยนะตอนนี้นะที่ผมใช้มาอย่างแรกสุดเลยคือตัวโหมดซูมนะครับ คือตัว Samsung เนี่ยเขาจะมีแอปที่ชื่อว่า Camera Assistant อยู่เวลาเราลงเพิ่มเข้ามานะครับ จะทำให้เราสามารถตั้งค่าต่างๆของกล้องเขาได้เยอะขึ้น ซึ่งที่ลองนะครับก็ตัว S23 FE เนี่ยก็ลงได้เหมือนกันตั้งค่าได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่สิ่งที่ขาดหายไปก็คือโหมดซูมที่ 2 เท่านะครับ ที่ตัว S23 Plus เนี่ยครับสามารถทำได้แต่ตัว Samsung S23 FE เนี่ยยังไม่มีนะครับ จะ 1 แล้วก็ข้ามไป 3 เลย คือ 2 แล้วก็กดได้นะครับ มีเมนูให้กดอยู่ แต่ว่ามันไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ แต่นี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยที่เขาสามารถอัปเกรดอัปเดตตามมาได้ที่หลังอย่างง่ายๆนะครับ กับอีกอันนึงก็คือโหมดตัว Expert RAW นะครับผมก็เป็นเรียกว่าเป็นโหมดกล้องที่เป็นจุดเด่นของ Samsung เลยนะครับผมที่จะแบบถ่ายออกมาแล้วเป็นไฟล์ RAW ที่สามารถตั้งค่าได้ละเอียดนะครับ พร้อมกับฟีเจอร์เด่นๆต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวถ่าย Astrophoto นะครับถ่ายดาว แล้วก็ตัวจำลองตัว ND filter นะครับ ซึ่งตอนนี้ตัว S23 FE เขาไม่สามารถลงแอปตัวนี้ได้ แต่บอกเลยถ้าคุณไม่ได้ใช้คุณเน้นวิดีโอนะ S23 FE ตอบโจทย์นะครับผม เรื่องถัดมาที่ถามกันเยอะคือเรื่องประสิทธิภาพครับผมตัว S23 FE นะครับเขาจะใช้ชิปเซ็ตตัว Samsung Exynos 2200 นะครับผมเป็นอย่างไรบ้าง ก็ ตัว Exynos 2200 นะครับเขาถูกใช้ใน Samsung Galaxy S22 มาก่อนจะเป็นตัวที่ขายในยุโรปเท่านั้นนะครับ คือตัว Global เนี่ยเขาจะเป็นตัว Snapdragon 8 Gen 1 นะ แต่พอเป็นตัวยุโรปเขาจะเป็นตัว Exynos 2200 นี่แหละครับ ก็คือจริงๆตัวเนี้ยมาพร้อมกับชิปเซ็ตระดับเรือธงของปีที่แล้ว ซึ่งก็ต้องบอกว่าเอ้ยมันยังแรงอยู่นะ ซึ่งจากการใช้งานนะครับ ก็ต้องบอกว่าใช้งานทั่วไปลื่น หายห่วง ไม่มีปัญหาประสิทธิภาพดีใช้งานกล้องสบายๆนะครับ จุดที่ต้องพูดถึงก็คือเรื่องการเล่นเกมเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าอาจจะไม่เหมาะกับการเล่นเกมเท่าไหร่นะครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรองรับการ support นั่นเองนะครับ พอเป็น Exynos เนี่ยมันก็อาจจะไม่ลื่นไหลทุกเกมนะครับ อย่างที่ผมลองเล่นก็มีปัญหาเรื่องแบบประสิทธิภาพนิดหน่อย เข้าใจว่ามันไม่ match กันนะครับ แต่ถ้าคุณเน้นการใช้งานทั่วไปผมบอกเลยว่าตัวนี้หายห่วงแล้วก็ดีมากๆ จุดสุดท้ายนะครับที่อยากจะพูดถึงคือเรื่องการชาร์จแบตครับผม ตัวนี้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จเร็วอยู่ที่ 25 วัตต์ ถามว่าชาร์จเป็นยังไงบ้างบอกเลยว่ารุ่นนี้ชาร์จเร็วมากๆ ผมเสียบสายชาร์จแป๊บเดียวขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเต็มด้วยความรวดเร็วนะครับ แต่ว่าตอนชาร์จจะค่อนข้างร้อนนะครับ ผมก็แนะนำว่าตอนชาร์จเนี่ยไม่ควรจะเล่นนะครับ ควรจะวางเฉยๆแล้วก็ชาร์จแบตให้ได้ปริมาณตามที่คุณต้องการไปเลยนะครับ แต่ต้องก็เรียกว่าแลกกันนะครับ ร้อนกับเร็วนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ครับกับ Samsung S23 FE ให้สรุปว่าตัวนี้ดีอย่างไรเหมาะกับใครนะครับผมอันนี้เป็นมือถือในงบ 20,000 บาทบวกลบนะครับ คนที่อยากได้มือถือที่เป็น Samsung คุณได้เรื่องความน่าเชื่อถือ และได้ซอฟต์แวร์ Samsung และความเสถียรของ Samsung และเน้นงานวิดีโอนะครับ ตอบโจทย์มากๆ งบเท่านี้คุณมีกล้องหลัง 50 ล้าน OIS นะครับ ประสิทธิภาพระดับเดียวกับตัวรุ่นพี่ S23 แถมมีกล้องหน้าที่ถ่ายวิดีโอ 4K ได้ พร้อมกับซอฟต์แวร์กล้องของ Samsung ที่ตัดขอบได้อย่างแม่นยำกันสั่นดีงานวิดีโอดี ตัวนี้จบครับผมก็ลองไปดูกันครับ ใครสนใจเดี๋ยวกดลิงก์สั่งซื้อได้ ผมจะแปะไว้ที่คำอธิบายคลิปไปดูราคาไปดูอะไรพวกนี้กดได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ